เฮ้ยซอยนะ ไอ้ยิน
เอ้า
เป็นยังวะ
ไอ้ยินไอ้ยินไอ้ยินไอ้พาไอ้ยินแล้วเป็นอีหยังเนี่ย
บ่ฮู้คือกัน คอยบอกว่าคันถือเลข30ล้านสิแบ่งให้15ล้านเราเป็นแบบนี้เลย
ก็อ้ายไปบอกนำเลาจังสั่นน่ะ แล้วก็ดีใจจนซักตัว ปัญหาเราฟื้นขึ้นมาน่ะจำคำเว้าเจ้าของไว้นำเด้อไอ้ผา เพราะว่าอ้ายน่ะ ถืกรางวัลที่หนึ่ง30 ล้านอีหลี
ฮะ ไอ้ถือเลขอีหลีบ่ อ๋อไอ้ยินเราก็เลยดีใจ ที่สิได้ส่วนแบ่ง15ล้าน โรคหัวใจก็เลยกำเริบแบบนี้แม่นบ่
หลายผาเด้ บ่ดีใจจนโรคหัวใจกำเริบคือเขาบอก
ก็ ดีใจคือกัน แต่ ไม่ได้ตื่นเต้น เฉยๆ
แสดงว่าไอ้ผาเศร้าแล้ว ไอ้ผาเศร้าเป็นโรคหัวใจแล้ว
เฮ้ย น้องโม
เอาเราไอ้ยินเด้